ในที่สุดจอเจมก็ได้กินสักทีครับ ร้านนี้เลยครับกล้วยปิ้งครับเฉื่อยฉ่ำแฉะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่ที่สำคัญคือเขาดังมากในต่อต่อและที่สำคัญเขามาในจังหวัดพิจิตรของเราแล้ว งานไหลเรือไฟนะครับ มีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ยังไงก็รีบมาตามนะครับ บอกเลยว่าร้านนี้ The Best เดี๋ยวเรามาดูราคากันครับ ว่าเขามีราคาอะไรบ้าง ราคาแรกนะครับ ชุดเล็กนะครับผม สี่สิบเก้า บาทใส่ได้ หนึ่ง อย่างนะครับท็อปปิ้งนะครับส่วนชุดใหญ่นะครับราคา ห้าสิบเก้า บาทใส่ได้ สอง อย่างครับทุกคน บอกเลยว่าที่นี่เขาให้เลือกถ้วยได้ด้วย ใครที่ชอบฮาม ใครที่ชอบนิ่มสามารถเลือกได้ครับ และที่สำคัญนี่ผมชอบอันนี้มาก การปิ้งของเขานะ เขาใช้เป็นหินครับทุกคนไม่ได้ใช้ถ่านครับ บอกเลยว่าเรื่องมะเร็งไม่ต้องห่วงไม่มีแน่นอน และที่สำคัญนะครับท็อปปิ้งเยอะมากสุดๆ นี่เลย มีข้าวโพดครับผม มีดั้งเดิมกะทิล้วนครับท็อปปิ้งขายดีของเขานะครับก็คือมะพร้าวอ่อนน้ำหอมนั่นเองนะครับ มาถึงลูกชิดครับ นี่เนื้อลำไยแบบนี้เลยครับทุกคนนี่คือลำไยนะครับท็อปปิ้งลูกตาลครับ มีเนื้อด้วยแล้วตามมาด้วยน้องเผือกครับผมโอ้โห หลากหลายจริงๆ และที่สำคัญคือชุดเล็ก สี่สิบเก้า ชุดใหญ่ ห้าสิบเก้า บาท มาเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่า ราดแบบนี้เลยครับทุกคน อืมเอาเถอะเอาเถอะช่ำๆตามมาด้วยมะพร้าวอ่อนน้ำหอมครับ เป็นท็อปปิ้งที่ขายดีที่สุดนะ อย่างนี้เลยครับ ทุกคนจุกมาก เอาอะไรมาต้านนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับ ว้าวว้าวว้าวอย่างนี้เลยครับ เสิร์ฟแล้ว ทุกคนผมบอกเลยว่ามันน่า eat มาก อือลองเลยนะ หืม สมควรมาก สมควรแล้วทำไมเขาถึงขายดี แล้วทำไมเขาถึงดัง เพราะว่ามันอร่อยมาก ทำไมรู้ไหม ตอนแรกเจมคิดว่ามันจะหวานมากเลยอ่ะ หวานมาแน่ๆ ยังไงก็หวานเพราะว่าดูจากสีน้ำราดอ่ะ มันดูแบบ มันดูมันต้องหวานอ่ะ แต่สรุป ไม่หวานเลย ไม่เลยนะกำลังพอดีแบบกลางๆ ตามมาด้วยกล้วยที่แบบกำลังแบบหำๆอร่อยมากทุกคน ตามมาด้วยท็อปปิ้งที่แบบมะพร้าวอ่อนก็คือมะพร้าวอ่อนจริงๆอ่ะ อืม อันนี้คือ ลูกตาล อืม ไม่แพงเลย ห้าสิบเก้า บาท เลือกได้สองอย่าง สี่สิบเก้า เลือกได้หนึ่งอย่าง คุ้มครับเสื่อยฉ่ำแฉะ สมควรละเขามาถึงจังหวัดพิจิตรแล้ว อย่าพลาดนะครับ มาลองชิมให้ได้ร้านนี้ รับรองไม่ผิดหวัง อร่อยครับ ร้านนะครับ เปิดตั้งแต่เที่ยงนะครับ ถึงห้าทุ่มครึ่งนะครับทุกคน ยังไงก็มาอีทนะครับ อร่อยมาก เชื่อยฉ่ำแฉะ